ตอนนี้แบบไม่ได้ใช้ Facebook ไม่ได้ใช้อะไรแล้ว
ตอนนี้เหรอจ๊ะ
ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้ว มันทำให้เราอารมณ์เสีย
เสียเวลา
แล้วเมื่อก่อนเสียเวลาข้อหนึ่งเสียอารมณ์นี่ยิ่งกว่า
เสียเวลา อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราเห็นใน Facebook ขึ้นมาเนี่ยแล้วเราเจออะไรที่เราไม่ชอบ เมื่อก่อนเนี่ยเหมือนอย่างนี้เลยกระทบปุ๊บกระแทกเลย
อืม
แล้วพ
ส่งเมสเซจต่อไปเลย
บว่า <coughs> ตอบเลย จนรู้สึกเอ๊ะ ไม่ได้ละคนจะเริ่มเอาไปแคปแล้วไปด่าเรากลับได้
อ่า
ก็จะใช้วิธีพอเห็นปุ๊บก็จะต้องเนี่ยหายใจกับตัวเองอะ
อ่า
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ดีมากลูกดีมาก
แล้วก็หยุดแต่หลังๆมันเหนื่อยคุณแม่มานั่งหายใจกับทุกๆ status อย่างเงี้ยเหนื่อยก็เลย
เอามันไปเลย
เอาออกมาดีกว่า
ดูมันเป็นภาระละ
จริงมันเป็นภาระ
มันเป็นภาระถ้าเราจัดการอารมณ์ของเราไม่ได้กับสิ่งนั้นสิ่งนั้นเป็นภาระ
ใช่ค่ะ
มันหนัก
ใช่ค่ะ
อย่าแบกมันไว้ก็ทิ้งมันไป
ก็ทิ้งมันไปแล้วชีวิตเป็นสุขขึ้นมากจริง
การกระทบทางตาก็น้อยลง
ๆน้อยลงค่ะ
จริงไหมฮะการตีความทางใจก็น้อยลง อี Facebook เนี่ยนะมันมี พลังในฝ่ายดีก็ได้ถ้าใจพร้อม แล้วมันก็มีพลังในฝ่ายร้ายก็ได้ถ้าใจไม่พร้อมเพราะนั้นใช้มันเป็นเครื่องมือฆ่าคนก็ได้ใช้เป็น
ใช่ค่ะ
สิ่งที่จะเจริญสติก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่ได้แข็งแรงพอและเสียเวลาก็วางมันไปก่อน
วางไว้ก่อน
อ๋อพี่ก็ต้องคุยกับคนหนุ่มสาวนะเพราะตอนนี้คนแบบเด็กกว่าพี่อะ ขาดมันไม่ได้อะทำไงดี
จริงๆค่ะหลายครั้งมันจะเหมือนเป็นพิธีกรรมคุณแม่เหมือนตื่นมาก่อนไปแปรงฟัน
อ๋อเหรอ ต้องหยิบมันก่อน
ก่อนไปล้างต้องหยิบไปก่อนแล้วก็เปิดแล้วก็เนี่ยทุกเช้าก็จะเจอกับแต่เรื่องที่แบบ ที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองอะคุณแม่
<laughs> กำลังจะบอกว่าไม่ใช่เรื่องกายใจของตัวเอง
ใช่
ตื่นขึ้นมายังไม่ทันจะเช็ดขี้ตาเลยขอโทษ
เป็นช่วงงัวเงียอยู่เลยว่าเอ๊ะวันนี้จะเริ่มต้นชีวิตด้วยเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี
หยิบละ อืม
ไปเจอเรื่องพวกนี้พอเลิกใช้นี่รู้เลยว่าชีวิตมีความสุขแล้วก็หงุดหงิดน้อยลงมากจริง
ปิดประตูนรกไปก่อน
ปิดประตูไปก่อน
แล้วก็ตามดูกายใจของเราคือชีวิตอยู่กับตัวเองมากขึ้นมีปัจจุบันขณะที่ประเสริฐขึ้นไม่อย่างนั้นเราก็จะกลายเป็นมีปัจจุบันขณะที่ไปรู้เรื่องใครก็ไม่รู้เหมือนสาระแนรู้อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ จริงๆคำว่าสาระแนนี่ถูกต้องที่สุดเลยค่ะเพราะว่าในเรื่องมันจะเป็นเรื่องของคนอื่นบางคนเขาก็หนูรู้ว่าบางคนเขาก็ไม่ได้มีเจตนาจะให้ร้ายใครหรอกแต่เขาก็บางครั้งเขาก็พร่ำเพ้อพรรณนาชีวิตของเขาซึ่งเราก็พูดตรงๆว่าเอ๊ะก็ไม่ได้มีความจำเป็นต้องไปรู้ไปเห็นเขานี่นา
อ่า
หลายครั้งแบบในเฟซบุ๊กก็ต้องยอมรับว่าบางคนเขาก็ไม่ได้มีเจตนาหรอกนะคะคุณแม่ที่เขาจะด่าโลกหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่หลายครั้งเขาก็
อืม
เหมือนเขาเล่าเรื่องตัวเองอะแล้วการที่เราต้องไปนั่งรับรู้ เรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง เราก็มีความกังวลว่าเอ๊ะทำไมเราดูเป็นคนที่ สาระแนจังเลย
พี่ปอมแปมรู้ไหมคนที่ชอบพูดเรื่องตัวเองเนี่ยมันมีอัตราสูงมากนะคนที่ชอบบอกตัวเองว่าขณะนี้ฉันทำอะไรฉันกินอะไรฉันแต่งตัวอย่างไร
อืม
นี่เรื่องอัตตาหมดนะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นเรื่องความทุกข์ของคนที่นำเสนอทีนี้พอเราเป็นคนที่เข้าไป สนองเขาโดยวิธีการแสดงความคิดเห็นคราวนี้มันก็กลายเป็นอะไรฮะลัทธิ เป็นลัทธิเลยนะคะ
อืม
มันเป็นลัทธิสมัยก่อนในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีลัทธิอย่างเงี้ยเยอะเลย เช่นบูชาไฟไหว้ต้นไม้ภูเขาแล้วถ้าใครที่แบบพอใจในเรื่องเหล่านี้ก็จะไปรวมกันเป็นกลุ่มก้อน
อืม ค่ะ
แต่ตอนนี้มันมีลัทธิโดยผ่านไอ้เครื่องมือทันสมัยนี่แหละไอ้
อืม
Facebook ของเราเนี่ยแหละแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่หลงอารมณ์แล้วก็หลงโลก อย่างคนที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่ามันใช้เวลาไปมากเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
พี่ลองดูสิเราก้มหน้าดูจอเนี่ยมันไม่ได้ดูใจเนาะ ใช่ไหม
เห็นแต่ตัวหนังสือด้วย และที่สำคัญหลายครั้งก็จะคาดเดาไปเองด้วยว่าอันนี้เขาน่าจะรู้สึกอย่างงี้รู้สึกอย่างงี้
มันปรุงแต่งไป
ใช่
เราทุกข์เพราะปรุงแต่งเราไม่ได้ทุกข์เพราะเขา แต่เราเนี่ยไปปรุงแต่งในสิ่งที่เขากำลังนำเสนอนี่ไงพี่แล้วเราก็กลายเป็นคนที่เป็นเหยื่อเหยื่อของอะไรพี่ลองทาย
ใช่ เหยื่อของอารมณ์
Yes เหยื่อของอารมณ์ ถ้าเราเป็นมนุษย์ที่แท้ไม่เป็นแค่เหยื่อของอารมณ์พี่จะกลายเป็นคนที่มีอิสรภาพและพลังงานอย่างพี่ป๋อมแปมเนี่ยนะทำให้โลกใบนี้ผาสุกและงดงามได้พี่เชื่อไหมว่าพี่มีศักยภาพเรื่องนี้
เชื่อค่ะ
แล้วพี่ไปลิดรอนไอ้ปัญญาตรงนี้ทำไมอ่ะ อันนี้ถ้าฉลาดแล้วไม่ขาดปัญญารอดนะ ฉันถ้าให้พูดกับเด็กๆที่กำลังหลงไอ้สื่ออันเนี้ยจะพูดกับเขาว่าไง
จริงๆมันก็ห้ามไม่ได้แต่แบบว่าเพราะว่าตอนของเราเนี่ยเราแบบใช้วิธีหักดิบเลยคือรู้วันนั้นรู้สึกว่าเอ๊ะเราแบบ
อืม
ทำไมเราถึงหงุดหงิดเยอะ
อืม อืมอืม
ขนาดนี้
อืมอืม
ทำไมอะไรนิดหน่อยแล้วก็โกรธพอมาสแกนดูเนี่ยโอ๊ยตายแล้วเป็นเรื่องเรารับข่าวไม่ดี
อ่า
แต่หัววันทุกวัน เลยหักดิบปุ๊บ
เอาออกเลย
ปรากฏว่ามันอยู่ได้ครับคุณแม่
ปิดประตูนรกไม่ต้องไปสวมมงกุฎ
ใช่
อยู่ในนรกเพราะทันทีที่พี่เอากุศลหรืออกุศลเข้าไปอยู่ในใจในช่วงที่ตื่นนอนตอนเช้าซึ่งเป็นช่วงที่มีพลังที่สุดแต่ถ้าเราปล่อยพื้นที่ใจของเราให้ไปขุ่นมัวกับเรื่องที่ไม่เป็นสาระ เราก็จะหลงไปเลยทั้งวัน
ทั้งวันจริง
นั้นเราต้องเลือกว่าอะไรคือสาระและอะไรไม่ใช่สาระอันนี้ก็ต้องใช้ปัญญา
ๆใช่ พอเราวางเฟซบุ๊กลงเนี่ยเราจะได้คุยกับเพื่อนจริงๆของเรามากขึ้น
Eye contact
ใช่
เราได้สบตาคนที่เรารักคนที่เรารู้สึกได้เลยว่าเราไม่ได้อยู่กับเขาโดยบังเอิญถูกไหมฮะเราได้ฟัง
ใช่ค่ะ
หัวใจของคนที่เรารักไม่ใช่แค่ได้ยินแค่หูนะ และก็ไม่ใช่มองแค่ตานะแต่เรารู้แจ้งเข้าไปถึงใจเขาว่าคนที่เราอยู่กับเขาสั้นลงเดี๋ยวก็ตายกันไปแล้วสั้นลงแต่ว่าสดขึ้นอันนี้สำคัญเพราะเราไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับพ่อแม่พี่น้องเราอะเราจะไปอยู่กับใครก็ไม่รู้ที่ไม่
ใช่ครับ ใช่ ก็ไม่รู้
ได้มีอิทธิพลต่อเราเลยในเวลาที่เรายากลำบากนะ
และต้องยอมรับว่าเพื่อนส่วนใหญ่ใน Facebook ของเราเนี่ย ไม่ได้ว่าสนิทกับเรามากด้วยนะ เป็นเพื่อนห่างๆซึ่งเราก็ไม่ได้ว่าอยากจะไปรู้จักแล้วก็เป็นเพื่อนกับเขาเพราะเขาก็หล่อดี